The Truth เจาะลึกจริง
มาเจาะลึกจริงกันครับท่านผู้ชม รู้แล้วใคร เด็กหนุ่มยืนชูป้ายแจงความจริงงบสถาบันกลางสกายวอล์กพร้อมเปิดใจถึงพระมหากษัตริย์ จากกรณีที่เบญจาแสงจันทร์สสพรรคก้าวไกลอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2565 โดยเป็นประเด็นในเรื่องของงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ค่อนข้างจะมีความคลาดเคลื่อนและไม่เป็นความจริงนั้น ต่อมาทางด้านของดร.สุพนัสอภิญญาณหรือดร.นิว นักวิจัยภายใต้สถาบันวิจัย Mass Center และคณะวิศวกรรมชีวการแพทย์ University of Arkansas ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้โพสต์ข้อความอธิบายถึงงบประมาณดังกล่าวไว้บางช่วงที่น่าสนใจว่า 30,000 กว่าล้านจริงหรือ งบประมาณสถาบันพระมหากษัตริย์ ชื่องบประมาณที่ถูกต้องต้องเรียกว่างบประมาณส่วนราชการในพระองค์ 1. งบประมาณส่วนราชการในพระองค์ตั้งขึ้นโดยสำนักงบประมาณเหมือนกับงบประมาณอื่นๆ 2. งบประมาณส่วนราชการในพระองค์ เดิมอยู่ที่ 6,000 ล้านบาท แต่มีการปรับเพิ่มขึ้นเป็น 8,000 ล้านบาท เนื่องจากงบที่ตามมาพร้อมกับการถ่ายโอนกำลังพล งบประมาณส่วนราชการในพระองค์ จึงไม่ได้แตกต่างจากงบประมาณส่วนราชการอื่นๆ ที่จำนวนอัตราของราชการถูกจำกัดและควบคุมโดยกฎเกณฑ์ของสำนักงานข้าราชการพลเรือน หรือสำนักงานกพ. 3. งบประมาณส่วนราชการในพระองค์คิดเป็นสัดส่วนประมาณ 0.25% ของงบประมาณแผ่นดินทั้งหมด ครอบคลุมค่าใช้จ่าย 3 ด้าน ค่าดำเนินการ ค่าจ้างเงินเดือนบุคลากรประมาณ 14,000 คน ค่าสาธารณูปโภค และ 4. งบประมาณที่ถูกเหมารวมจนกลายเป็น 30,000 กว่าล้านบาท เป็นงบประมาณของกระทรวงต่างๆ ที่ตั้งงบขึ้นมาโดยการอ้างถึงสถาบัน และนำไปใช้เองภายในกิจการของกระทรวงนั้นๆ 5. งบประมาณส่วนราชการในพระองค์ไม่เพียงพอต่อการใช้จริง รายได้ของข้าราชการในพระองค์บางส่วน จึงมาจากพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ และจะประดับอินทนูและททน ซึ่งย่อมาจากเงินท้ายที่นั่ง การปั่นกระแสบิดเบือนโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ ในประเด็นงบประมาณส่วนราชการในพระองค์ จึงเป็นการจงใจสร้างความเข้าใจผิด เพื่อก่อให้เกิดความเกลียดชัง และความอาฆาตมาตร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ น่าสงสัยว่ากลุ่มคนที่อยู่เบื้องหลังการปั่นกระแสบิดเบือนนี้กำลังปั่นหัวคนรุ่นใหม่ผ่านโซเชียลมีเดียอย่างเป็นขบวนการ เพื่อหวังบิดเบือนให้ร้ายบ่อนทำลายความศรัทธานำไปสู่การต่อต้านและโค่นล้มสถาบันพระมหากษัตริย์เลียนแบบการปฏิวัติฝรั่งเศสที่ป่าเถื่อนหรือไม่ แทนที่จะหมกมุ่นอยู่กับการบิดเบือนให้ร้ายงบประมาณส่วนราชการในพระองค์จำนวน 0.25% ที่สร้างอาชีพให้กว่า 14,000 คน เอาเวลาไปสนใจงบประมาณอีก 75% กับการบริหารของนักการเมืองไม่ดีกว่าหรือ ล่าสุดวันนี้ 4 มิถุนายน 2564 ดร.อานนท์ ศักดิ์วรวิทย์ อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าได้แชร์ข้อความพร้อมภาพที่เกี่ยวกับงบประมาณสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์เอาไว้ทำให้มีคนเข้ามาร่วมแสดงความเห็นชื่นชมกันเป็นจำนวนมาก อาทิ ขอบคุณคุณภาสกรต้น และขอบคุณอาจารย์ดร.อานนท์ ศักดิ์วรวิทย์ที่แชร์จากโอ้โห จ้องมองด้วยความภาคภูมิใจ เห็นเหมือนกันไหมคะ ความเป็นจริงเป็นสิ่งที่ต้องเปิดเผย น้องหล่อมากทั้งกายและใจแถมสติเยี่ยมแยกแยะได้ สมเป็นคนรุ่นใหม่เต็มด้วยคุณภาพ และยังมีบางคอมเมนต์เข้ามาเพิ่มเติมว่านอกจากจะเป็นเดือนของคนคิดต่าง แต่คิดต่างและเห็นความจริง นั่นค่ะคือความภาคภูมิใจ ขอบคุณที่เผยแพร่ความจริง ทีมไทยแลนด์เรารักสถาบัน หรือบางคอมเมนต์ก็เพิ่มเติมเช่นว่า ขอบคุณคนรุ่นใหม่ที่ศึกษาเรียนรู้ความจริง ขอบคุณน้องๆไทยรักษา ภูมิใจและชื่นชมนะคะ ลูกหลานคนไทยต้องไม่โง่ค่ะ มีสมองไม่ปล่อยให้คนมาปั่นหัว กุข่าวบิดเบือน มั่วข่าวตลอด ขอบคุณนะคะ อนาคตของไทยพอมีหวังอยู่ กระนั้นเองที่ทำให้ทีมข่าวของ The Truth ได้ตรวจสอบว่าบุคคลที่ไปยืนแสดงออกปกป้องสถาบันนั้นเป็นใครมาจากไหน ซึ่งจากการเข้าไปตรวจสอบที่ Facebook ที่ใช้ชื่อว่าไทยรักษา ก็พบข้อความและภาพของเหตุการณ์ที่กำลังพูดถึงกันดังนี้ ไทยรักษาอยู่ที่สกายวอล์กสนามกีฬาสยาม นับ 10 ปีแล้วที่ขบวนการทำลายสถาบัน ใช้เรื่องงบประมาณสถาบันพระมหากษัตริย์เอามาบิดเบือนให้ร้าย หลอกคนให้เข้าใจผิดสร้างความเกลียดชังสถาบัน แพร่กระจายออกไปอย่างกว้างขวาง แต่กลับไม่มีการลุกขึ้นมาต่อสู้และโต้แย้งอย่างเป็นรูปธรรมเลย ต่อไปนี้พวกเราทุกคนจงลุกขึ้นมาต่อสู้เรื่องนี้กันอย่างจริงจัง ใช้หลักการตลาดช่วยในการเผยแพร่ เอาข้อมูลที่ถูกต้องนี้ไปบอกกับประชาชนทั้งประเทศว่า งบสถาบันที่เป็นเงินภาษีของประชาชนไม่ใช่เงินรายได้ส่วนตัวของพระมหากษัตริย์ อย่างที่พวกเขาหลอกลวงพวกเรามาโดยตลอด พวกมันดูถูกสติปัญญาผู้คนมานานเกินพอแล้ว จงลุกขึ้นมาด้วยกันแพร่กระจายข้อความในสารนี้ออกไป เพื่อรักษาความถูกต้องเอาไว้ก่อนที่พวกมันจะทำลายจนหมดสิ้น เพราะฉะนั้นอย่าหยุดที่จะทำอย่าหยุดที่จะพูดความจริง #สถาบันพระมหากษัตริย์ #ควรได้รับความเป็นธรรม